รีไฟแนนซ์บ้านกับ UOB ดีดีดี 1. ประหยัดดี ดอกเบี้ยต่ำ 0% 5 เดือน 2. ผ่อนเบาดี จ่ายค่างวดลดลงมาก 3. คุ้มดี กู้เพิ่มก็ได้ และทราบหรือไม่ว่าคุณจะได้รับเพิ่มอีก 4 สิทธิพิเศษ หากคุณทำงานอยู่ในองค์กรที่อยู่ในโครงการ UOB Workplace Banking โครงการสวัสดิการเพื่อพนักงานองค์กรจากธนาคาร UOB 1. ประหยัดค่าจำนองเพราะได้ cashback 50% ของค่าจดจำนองสูงสุด 100,000 บาท 2. ประหยัดค่าเบี้ยประกัน เพราะรับสิทธิประกันคุ้มครองอัคคีภัย 3 ปีแรก 3. ประหยัดค่าประเมิน เพราะรับเงินคืนค่าประเมินหลักประกัน 4. ฟรีค่าอากรสแตมป์ติดสัญญากู้ สอบถามเพิ่มเติมหรือสมัครง่ายๆเพียง สแกน QR Code นี้ แล้วคลิกเมนูสอบถามเพิ่มเติม เจ้าหน้าที่ธนาคารจะติดต่อกลับท่านภายใน 1 วันทำการ ไม่พลาดทุกโปรโมชั่นดีๆ แอดไลน์ UOB Workplace Banking ไว้ก่อนเลย สินเชื่อบ้านสำหรับพนักงานองค์กรต้องที่ UOB Workplace Banking